คือจริงๆอ่ะ ไอ้เรื่องแปดปีคุณประยุทธ์เนี่ยนะ ภาษาไทยมันอ่านไม่ออกกันหรือไง นะครับ มันง่ายๆนะครับ ก็มันครบแล้วเป็นนายกมาแปดปีนะครับ แล้วกฎหมายเขาก็บอกการเป็นคณะรัฐมนตรีนะครับ ก่อนที่รัฐธรรมนูญฉบับนี้จะใช้บังคับเนี่ย ก็ให้ถือว่าเป็นคณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญนี้ด้วย มันก็คือรวมกันนะฮะ แล้วก็ใช้เหตุผลอื่นๆอีกเยอะแยะนะ มันมันชัดเจนนะฮะ แต่มีไอ้พวกชอบตะแบงนะฮะ ที่หวังจะได้ผลประโยชน์นะ ผมถ้าผมเป็นคุณประยุทธ์นะ วันนี้ผมประกาศลาออกแล้วนะครับ แต่ไม่ใช่ลาออกวันนี้นะลาออกวันที่ครบ แปดปีแล้วนะ นะรัฐสภาเขาจะได้ดำเนินการสรรหานายกรัฐมนตรีต่อไปได้นะครับ การที่ไม่ประกาศ ลาออกเนี่ยนะเป็นการสร้างปัญหาสร้างความสับสนให้กับประเทศชาติและประชาชนมากถึงจะเอายังไงวะ รัฐสภาก็เตรียมการไม่ได้นะครับ นะจะต้องไปรอถึงวันสุดท้ายเหรอก็ประกาศก่อนได้ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยนะครับ ลาออกตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไป มันก็เป็นเรื่องปกติ ทีนี้ที่สอบถามเนี่ยนะครับ ฝ่ายค้านเขาจะยื่น เชื่อว่าวันนี้ก็คงไม่ให้ผมเซ็นด้วยนะครับ ครับ เราก็ต้องเซ็นทำหน้าที่ตามกฎหมาย เพราะว่า ทุกคนต้องอยู่ใต้กฎหมาย ไม่ใช่แค่อยู่ใต้รัฐธรรมนูญนะฮะ อยู่ใต้กฎหมาย กฎหมายทั้งหมดนะ นะฮะ อันนี้ยิ่งเป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญต้อง ต้องอยู่ใต้นะครับ จะไปเอา กฎหมายอื่นนะครับ มาบังคับใช้มาเหนือรัฐธรรมนูญเป็นไปไม่ได้นะครับ นี่เมื่อยื่นไปแล้ว ผมไป อ่านใจแทนศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้นะครับ เพราะแต่ละท่านก็ต่างคนต่างความคิดกันนะฮะ บางคนก็เอียงซ้าย บางคนก็เอียงขวา บางคนก็ตรงไปตรงมานะฮะ ก็รู้ๆเห็นเห็นกันอยู่นะ อย่างคุณประยุทธ์ถวายสัตย์ไม่ครบอ่ะ เป็นไง สรุปแล้วตอนนั้นศาลรัฐธรรมนูญทั้งเก้าคนใช้ไม่ได้เลย ไม่รู้ชุดนี้หรือเปล่านะครับ นะ ตอนนี้ถ้ารับไป นะ ผมก็ไม่เข้าใจกระบวนการของศาลก็จะทำยังไง แต่ถ้าเป็นผม เมื่อคุณขัดแย้งกันนะ ผมก็จะสั่งให้คุณหยุดปฏิบัติหน้าที่ซะ นะครับ แล้วเป็นผมสมมุติผมเป็นศาลรัฐธรรมนูญนะ ผมก็จะรีบ นะ พิจารณา ข้อร้องเรียนเหล่านี้นะครับ แล้วรีบชี้เพื่อให้ประชาชนไม่สับสน ตกลงอยู่อยู่ได้ไม่ได้นะครับ นะ ถ้าอยู่ไม่ได้ นะฮะ ก็ต้องไป แต่ถ้าคุณประยุทธ์ ไม่ยอม ออกนะครับวันที่ยี่สิบสามเวลา ยี่สิบสี่นาฬิกา วันยี่สิบสี่ สิงหายังทำงานต่อไปนะมันเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายทั้งนั้นนะครับ ถ้าคุณประยุทธ์ทำอย่างนี้นะต่อไปข้าราชการทุกคนสามสิบกันยา ที่อายุครบหกสิบปีเนี่ย ต้องเกษียณ ก็กูไม่ยอมเกษียณได้อย่าง นะ จะทำไง จะเป็นผบ.ตร.ต่อ จะเป็นผู้จัดการทหารบกเรืออากาศต่อจะเป็นปลัดกระทรวงเป็นอธิบดีต่อแล้วก็ใครใครจะใหม่ ไม่น่าจริงก็ไปยื่นตีความมาสินะครับ อยากให้คุณประยุทธ์เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ พูดอยู่เสมอทุกคนต้องปฏิบัติตามกฎหมายทุกคนต้องอยู่ใต้กฎหมายแล้วตัวเองอ่ะ จะพยายามกระทำตัวเหนือกฎหมายเหนือรัฐธรรมนูญอยู่ด้วยลืมตัวไปแล้วนะ ไอ้ตอนยึดอำนาจก็ถือว่าโอ้มีอำนาจ นะ เหนือ ฝ่ายนิติบัญญัติฝ่ายทหารไอ้ฝ่ายตุลาการฝ่ายบริหาร คุณมีอำนาจอย่างนั้นได้เพราะคุณปล้นเข้ามา คุณไม่ได้มีอำนาจด้วยความชอบธรรม รู้ไหมคุณประยุทธ์ นะครับ นะ ฟังเสียงประชาชนก็บ้าง นะ นะครับผมก็ฝากไว้แค่นี้นะ ครับขอบคุณครับ มันก็ต้องพร้อมตลอดเวลาน้อง จะพร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่มันก็ต้องพร้อมนะครับ กับสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้น นะครับไม่มีปัญหาตอนนี้เราก็เตรียมตัวแต่เรา เตรียมไม่ได้เหมือนพรรคใหญ่เขาที่เขาโหมลงอุปกาศเต็มที่จะยึดอีสานให้ได้จะยึดใต้ให้ได้คนนู้นจะทำเนี่ยเราเรา เราบอกตรงเราเงินน้อยเราก็ค่อยทำไปนะครับ ก็แล้วแต่พี่น้องประชาชนก็แล้วกันนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ว่าไงครับ ยุบก็ได้ยุบก็ดีก็คือคุณ ไม่มีความ พร้อมนะครับ ที่จะบริหารประเทศชาติในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อไปแล้วเนี่ยนะครับ นะแต่ถ้าไม่ยุบก็ลาออกก่อนยี่สิบสามนะฮะ สภาก็จะได้สรรหาคนอื่นมานะครับ จะเป็นคุณอภิสิทธิ์คุณชัยเกษมนะ คุณอะไร ใครคนนะ นะฮะ เพื่อไทยมีคุณชัยเกษม ประชาธิปัตย์ มีคุณอภิสิทธิ์อ๋อคุณอนุทินแหมลืมพระเอกไปได้ นะครับ ก็สรรหาเอาสิ ถ้าไม่ได้ก็ใช้ มาตราสองร้อย ห้าสิบสองมั่งวรรคสอง สรรหาคนนอกมานะครับ อย่ามาสรรหาผมนะจะเป็นให้ดู นะครับ